สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปตท.แถวแถวไสวะ
ขยัน
สระบุรีบ่วะอันหยังก็ไฮเวย์หยังก็นะ
นะ
อันปั๊มซื่อนะ
นี่
ฮะ
ปั๊มมายัง
อันบ่รู้ครับปั๊มปตท.เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปกินเมนูแบบว่า เวลาแบบเดินทาง ตอนเป็นเด็กน้อยอะ เวลาแวะปั๊มแวะหยังนี่น่าจะมักกินเด็กน้อยอะมักกินพ่อแม่พาไปเที่ยวไปหยังแวะปั๊มนี่ดีใจ ต้องเข้าไปซื้อมาม่า มาม่ากล่อง เดี๋ยวเราไปเซเว่นไปซื้อมาม่ากล่อง แล้วก็สิมีไอเทมเสริมก็คือ เดี๋ยวบอกครับ คือว่ากินกับมาม่านี่เข้ากันคักแซ่บเลยล่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเซเว่นกัน แนะนำตัวเลย
สวัสดีครับพบกับน้ำ
ลำโคกแตก
โคกแตกคือเก่าล่ะครับผม
นี่เซเว่นครับ ตอนนี้เราอยู่ในเซเว่นแล้วครับ เอ้ามาม่าเหลือบ่นี่ นี่เรามาตามหามาม่าครับ ต้องเป็นกล่องสีส้มเลยครับเหลือแต่กล่องน้อยไหมน่ะจั่งใดล่ะเราเอาอันนี้แทนแล้วกัน เอายำๆนี่ยำๆกล่องสีส้มไปสอน แล้วก็ไอเทมเสริมอีกอันหนึ่งที่เราจะไปกินกับมาม่านี่ก็คือแหนมตุ้มจิ๋วครับ อันนี้เราถ่ายซื่อครับบ่ได้มีสปอนเซอร์อิหยังเลยครับเราอยากกินแวะปั๊มกินเลยแหนมตุ้มจิ๋วแล้วก็กินมาม่ากินแหนมต้องมีอีกอันหนึ่งก็คือน้ำโค้กครับไปเราไปเฮ็ดมาม่าไอ้สอนไปจะได้มาม่าหยังเดี๋ยวแหนมตุ้มจิ๋วกินนำกันไปของเราอ่ะมันแบบประหยัดเวลา มันใส่ผงมาแล้ว เดี๋ยวไปคิดเงินกันครับ เดี๋ยวหาหม้องนั่งกัน เดี๋ยวถ้าไอ้สอนก่อนครับ สอนได้หยัง
นี่
มาม่าแยมเอ้ยแหนม
มาม่าครับ
มาซนกัน
อันนี้ไส้กรอกครับผม
ซนเสีย
เดี๋ยว
เสีย
เสีย
<laughs> วาสนาได้ดูแต่เส้นครับไม่ได้ดูอย่างอื่นเขา นี่ ทุกคนต้องไปลองกินตามนะครับ มันแบบว่าเป็น บ่แม่นไอเทมลับดอก คนก็กินกันทั่วไป แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแซ่บครับ บางคนอาจจะยังบ่รู้ แต่ว่ามันแกะจั่งใดวะ เออ
ไงวะ
ได้อยู่ เอ้ย แกะยากครับ นี่แหนมตุ้มจิ๋วเราหยอดลงไปเลย นะ เอาวะ
มันเป็นยังไงวะ
แหนมตุ้มจิ๋วส้มๆ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออ
มาเด้อครับเด้อมาม่า มาม่าครับผม
ตอนเรากิน ซื้อเองครับบ่มีสปอนเซอร์ แต่ว่า
กับไส้กรอก
แซ่บครับ
ลามพัด ลามโคกแตกคือเก่าครับผม
โคตรเด็ด อยู่ปตท.ครับตอนนี้
โอ้ย วาสนาไอ้ได้กินแต่เส้นนี่แหละ
น้ำตุ้มจิ๋ว โคตรแซ่บ มันส้มๆแหนมนะเดี๋ยวเขาไม่เป็นแหนมอ่ะ
อื้อหือ
อากาศโคตรหนาวอ่ะตอนนี้ประมาณเท่าไหร่วะ13 14องศาเนาะอยู่สระบุรีตอนนี้กำลังเดินทางไปกรุงเทพ วัยเด็กตอนแวะปั๊มน่าจะเคยกันทุกคน มาม่าครับนี่ พ่อแม่พาแวะปั๊มนี่ซื้อละมาม่าครับขนมหมู่นั้นซื้อขนมไปบ่กินหรอกกินแต่มาม่าแล้วก็แล้ว
อายมากินเส้นเด้อ เส้นมาม่าได้บ่แม่นเส้นเจ้า
อายแบบร้อนทวนทวนเลยแบบว่า สองก้อนไปเลย แซ่บป่ะน้ำตุ้มจู
นะเอามา อื้อหือ
ใส่กรอบ โคตรแซ่บ
ก็ฝากกดไลก์
ฝากไปกระทืบไลก์กดไลก์กดแชร์ช่อง YouTube ซานโต้ Channel เพจ Facebook ซานโต้ Channel แล้วก็เพจ IG ซานโต้ Channel ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามากินมาม่าอยู่ในปั๊มปตท.แวะเซเว่นยามเดินทางแบบช่วงวัยเด็กอะแล้วก็โค้กแล้วก็ แหนมตุ้มจิ๋วเรากินเบิดไปแล้ว ไผมักคลิปนี้อยากไปลองกินตามก็ไปลองกันได้ครับแซ่บแน่นอน เอาแหนมตุ้มจิ๋วอะใส่ลงไปในมาม่าครับเลย แซ่บแน่นอน แล้วก็มาม่าไส้กรอก กินแบบธรรมดาธรรมดาแวะปั๊มแป๊บเดียวแล้วก็ไปต่อใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจช่องซานโต้ Channel เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
บาย